อ่าฮะ
ฝั่งนี้ก็จะถูกบังแดดหมดเลย
ครับ
ต้นก็จะมีปัญหาสังเกตดูนะฮะ ต้นข้างนอกกับต้นต้นข้างในใช่
ข้างใน อ่าฮะ
สองต้นนี้เนี่ยเพิ่งโดนเขาโดนพายุไปสังเกตเนี่ย พอตรงนี้เปิดแดดลงนี่เขาแตกดีเลยเห็นไหมครับ
ครับผมอ่า
แขนงนี่สวยใบใหญ่อ้วนเลย แต่มาดูสองต้นนี้ เดี๋ยวมาดูสองต้นนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ทาง DR. Wang ใช้ผลิตภัณฑ์กับสองต้นนี้
สองต้นนี้นะครับ
นะครับ สังเกตดูว่าสองต้นนี้เนี่ย พื้นที่เขาก็เป็นพื้นที่
โอ้
ลุ่มรับน้ำเวลาฝนตกเนี่ย มันจะเทมาตรงนี้กองหมดเลย แล้วต้นไม้เนี่ยโดนแดดบังอีก
อืม
ไม่มีแดดอีก
อือฮึ
โอ้เขาก็เลยดูไม่งามแล้วก็ป่วยง่ายด้วย แล้วก็สังเกตดูพื้นพื้นใบดูครับขนาดไอ้ต้นนู้นโดนพายุนะแขนงยังสวยกว่านี้
อืมนี่ใบยังดูเล็กๆอยู่เลย
อันนี้ไม่แตกไม่อะไรเลยใช่ ไม่แตกไม่งามไม่อะไรคือ
ครับ
เน้นสูงอย่างเดียวแล้วก็ดูไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะเขาไม่ค่อยโดนแดด
ครับ
ผมก็เลยสั่งให้ลูกน้องเขาตัดแต่งทรงพุ่มใหม่เลยเปิดให้โล่งให้แดดเข้ามา เนี่ยฮะสังเกตดูเนี่ยใบมงใบไม้ก็ยังเก็บไม่หมดเลย
อือฮึ
นะครับ
ครับเอ่อของเราเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูบำรุงทำให้ต้นทุเรียนเนี่ย เอ่อมีสภาพที่ดีขึ้นมานะครับอืมของเรา ก็มีตัวผสมเป็นหลักก็คือกรดอะมิโนและจุลินทรีย์ตัวดีนะฮะตัวดีๆนะครับเข้ามาช่วยบำรุงต้นทุเรียน
สังเกตดู
นี่ครับเมื่อกี้
เราสังเกตดูว่าเนี่ยทีนี้น้ำเมื่อกี้เราเปิดน้ำมาแล้วน้ำก็โอ้โหออกมาตรงนี้
ครับ ขัง
ขัง
อ่าฮะ คือสภาพโดยรวมของพื้นที่อย่างนี้นะฮะเท่าที่คุณเชษฐ์พาผมเดินดูเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะฮะแล้วจุดเนี้ยคือพื้นที่ที่ต่ำที่สุดของพื้นที่นะฮะเพราะฉะนั้นน้ำทั้งหมดที่มาจากแปลงข้างบนเนี่ยจะมาลงตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็สภาพที่ด้านข้างเป็นสวนยางพาราทำให้ พอแสงแดดมาเนี่ยฮะจะไม่มีแสงแดดนะครับจะเกิดอาการร่มเงาอยู่ตลอดทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร อ่าไม่แตกยอดไม่แตกใบเท่าที่ควรนะครับ วันนี้เราจะมาช่วยบำรุงและแก้ไขโดยใช้ผลิตภัณฑ์ DR. Wang สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชและดินนะครับคุณเชษฐ์
ครับ
นะ